วันนี้ที่บ้านทำหมูสเต๊ะนะคะ ก็หมูสเต๊ะเนี่ยที่บ้านจะยะไม้ใหญ่นิดนึงเพราะว่าฟ้าขี้เกียจไม่ค่อยสีจะ เป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าใช้เตาบาร์บีคิวย่าง หมูสเต๊ะเนี่ยเวลาทำเสร็จแล้วเนี่ยเวลาย่างเนี่ยจะต้อง ห้ามให้มันแห้งเนาะกลับไปกลับมากลับไปกลับมาทา กะทิ นะคะแล้วก็ผสมนมสด นี้แล้วก็อันนี้คือน้ำจาดที่ฟ้าทำไว้ก็เป็นน้ำส้มสายชูกับ น้ำตาลใส่แดงไอ้น้ำตาลใส่ขาวโทษที นี่เศรษฐีวันเพ็ญแดกไก่ดำนี่เป็นน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มหมูสเต๊ะเนี่ย เดี๋ยวฟ้าจัดใส่จานเนี่ยจะถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่ง นะก็หมัก นี่นะคะ โอ้ยเวทนาชีวิตวันเพ็ญมากเลยอะแบบว่า อีสัตว์ไก่ก็ดำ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 จนแบบนะ คือมันไม่ใช่อาหารคนแล้วอะค่ะ โอ้ยเสียรังวัดหมดเลยอะเศรษฐีอันดับที่37 UAE เนาะ แดกไก่ทั้งแห้งทั้งดำคือเปปเปอร์เนี่ย กินดีกว่าอีเพนนะเพื่อนๆ หมาที่บ้านเนี่ยกินดีกว่าอีเพนนะคะ แบบนึงนะเดี๋ยวฟ้าจะ ขอหั่น ทำน้ำจาด เพราะว่าหมูสเต๊ะเนี่ยต้อง กินกับน้ำจาดเนาะแล้วก็ ซอยแตงแล้วก็หอมแดงนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ปุ๊บ อันนี้ชอบมากเลย แตงจิ้มเวลา กินหมูสเต๊ะเสร็จเนาะจิ้มแตง กับน้ำจิ้มอุ้ยอร่อย ซอยหอมแดง หอมแดงไปไหน วันนี้ซื้อแฮมสเตอร์มาตัวหนึ่งอุ้ยเด็กเห่อ900หมดไปแล้วค่าแฮมสเตอร์ อุปกรณ์อีกบ้านอีก อาหารอีกไปแล้วเกือบ 2,000 วันนี้ นี่นะคะปุ๊บใส่แบบนี้ แล้วก็จะให้น่ากินก็ใส่พริกไปสักนิดนึง แฟนอยากกิน นางอยากกิน มาหลายวันแล้วแต่ว่าเมียขี้เกียจ <laughs> มันขี้เกียจเสียบหมูไม่ใช่อะไรหรอก นี่แล้วก็ใส่น้ำจาดนะจ๊ะ แป๊บหนึ่ง ปุ๊บเทน้ำจาดลงไป แวบเป็นไง น่ากินไหมเดี๋ยวฟ้าจะถ่ายรูปให้ลงที่ YouTube ให้ดูอีกทีหนึ่งนะ โอเคนะคะ ก็สีมันก็จะไม่ค่อยสวยเหมือน <coughs> เตาถ่านนะเพราะว่ามันเป็นเตาบาร์บีคิวนะคะเป็น ใช้สำหรับย่างบาร์บีคิวมันก็ไฟมันก็จะเป็นเปลวนิดนึงก็จะดำสักนิดนึง อาศัยความไวนะคะรีบกลับ โอเคนะจ๊ะ เศรษฐีวันเพ็ญ แดกให้ได้อย่างกูนะคะนี่เห็นไหม ย่างไว้เผื่อเด็กๆด้วยนะจ๊ะ เศรษฐีอันดับที่37 UAE เนี่ยทำไมมึงแดกกระจอกจังวะ ไก่อันเดียวจะโชว์หาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเลยอีสัตว์ นี่มันต้องอย่างนี้อันนี้นี่ของผัวเดี๋ยวของเด็กจะต้องจัดให้อีกชุดหนึ่ง มันจะต้องอย่างนี้เว้ยเขาเรียกอาหารคนนะอีสัตว์เพนไม่ใช่แดกอย่างมึงไก่ดำปิดปีอีเหี้ยยังโชว์ หมาบ้านกูนี่แดกดีกับมึงอีกนะอีเพนนะว่างเดี๋ยวจะมาทำคลิปตอกหน้าอีสัตว์นี่ซะหน่อยนะคะ ป้าจะหายไป แป๊บเดียวนะคะมายืนดอกทองอีกแล้วไม่เกิน2 วัน อีชาตินรกเนี่ยเขาขาดไม่ได้โซเชียลเขาเสพติด อีดอกเนี่ยเสพติดความตอแหลบนโลกโซเชียลนะคะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวพบกันใหม่นะจ๊ะสวัสดีจ้า วันนี้ทำหมูสเต๊ะนะคะอาจจะมืดหน่อยเพราะว่าที่เมืองไทยมันดึกแล้วตอนนี้กำลังย่างหมูสเต๊ะพอดีเห็นไก่ย่างของอีเศรษฐีวันเพ็ญแล้วโอ้ยสังเวชเนาะ มีไก่ดำๆอันหนึ่งนี่อีเพนมึงก็มาอวดเนาะอีควาย โธ่ ท่านผู้ชมไก่แบบนั้นเนี่ยฟ้านี่โยนให้หมาเลยนะแกะเลาะเนื้อเอากระดูกทิ้งเอาเนื้อให้หมากินเลยนะไก่อย่างอีเพนเนี่ย คือแบบเข้าใจปะ มันเสียรังวัดนะ มันเสียรังวัดเศรษฐีอันดับที่37 UAE เลยนะมึงแดกอาหารแบบนั้นนะอีสัตว์ แม่งไก่ก็ดำยังจะมาโชว์เดี๋ยว อันนี้ พอดีทำหมูสเต๊ะเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตกลับก่อนนะคะเพราะว่าหมูสเต๊ะมันจะ ย่างนานไม่ได้นะมันจะแข็งแป๊บนึงนะเสร็จแล้วค่อยมาดูใหม่นะคะ น้ำจิ้มหมูสเต๊ะ กำลังเคี่ยว